Roithai Idea
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมแอมปติญญาในรอยไทยไอเดียครับ ภารกิจมหัศจรรย์แห่งผลไม้วันนี้แอมจะนำองุ่นครับ มาทำอาหารให้คุณผู้ชมทานกัน นั่นก็คือเมนูแซลมอนซอสเขียวหวานองุ่น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเราเริ่มทำกันก่อนเลยดีกว่าครับ เปิดเตานะครับ วอร์มให้กระทะร้อนเลย เดี๋ยวเราจะมาหมักปลาแซลมอนกันครับ ใช้เกลือนะครับโรยลงไปเลยครับ ตามด้วยพริกไทยครับ กลับหน้าครับ แล้วก็นำเกลือโรยลงไปครับ ตามด้วยพริกไทยครับ กระทะร้อนแล้วเราก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปเลยครับ แล้วเราก็เอาแซลมอนลงเลยครับ พอแซลมอนสุกถึงครึ่งหนึ่งเราค่อยพลิกอีกทีหนึ่งครับ ทำด้านข้างให้มันสุกนะครับ เราเอาแซลมอนขึ้นมาพักไว้ก่อนครับ แล้วก็เทรอยไทยแกงเขียวหวานลงไปเลยครับ จากนั้นนะครับเราก็นำองุ่นใส่ลงไปเลยครับ ตามด้วยมะเขือเทศครับ พริกชี้ฟ้าครับ ตามด้วยใบโหระพาครับ จะมาเริ่มจัดจานกันเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม เป็นยังไงบ้างครับ น่ารับประทานแถมทำง่ายด้วยครับคุณผู้ชม แต่ว่าครั้งหน้านะครับ แอมจะเสนอเมนูอะไรอย่าลืมติดตามในรอยไทยไอเดียครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอไปชื่นชมผลงานผมก่อนนะครับ
Ampolfood.